หนึ่งได้รู้ทันก่อนเพื่อนว่าเราจะลงที่ไหน แล้วก็ได้คุย TS3 ครับ แล้วก็เซตไม่ต้องเติมเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแคนเด็ดลูกหัวแคนแบ่งลูกแคนครับ เข้าแคนไหมน้อง1,500ครับ1,500โอนได้โอนเลยครับ อุ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเราของเขาตีดีกระทืบแม่มันดิแม่มันดิ พ่อมึงอ่ะแม่มึงไอ้ควายนะต่อยบ้านนะต่อยบ้านไอ้สัตว์เอาบ้า ควายพอกลัวจริงไอ้เหี้ยไม่มีใครไหวเหี้ยฝีมือผมแบบผมยังไม่ได้เล่นเต็มที่นะแต่ก่อนผมเล่นผมไม่เคยมาโคเลยบ่องกง ไอ้เหี้ย จริงผมไม่เคยใช้มาโคเลยสาบานเลยถามเพื่อนผมดูดิ เพื่อนกูไม่เคยใช้มาโคเลยใช่ป่ะเพื่อน
จริงเพื่อน
เฮ้ยเขาแจกของ เฮ้ย มันเนียน มียศดุดเร็วป่าวะ โอ้ยเชี่ยเพื่อนกูดูดมาโคตรเยอะเลย ได้ VS ด้วย โอ้เฮียแต่แม่งเอนี่เบต้าอยู่เฮีย
พี่ตอ
ว่าไงไม่ชื่อตาครับ
เบต้าอยู่
อุ้ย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 
จ้าพี่แจกของดิ
เฮ้ยเพื่อนมันมาเอาอะไรมาแจกอะเซ็ตแดง
เซ็ตกากเซ็ตกากเก็บ
กากพ่อมึงอะกากพ่อมึงอะมึงเก็บทำพ่อมึงนะมึงบอกกาก
ตีเบิ้ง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 
ฮัลโหลครับพี่กูมาละไอ้เหี้ย กูอะโซเยอร์ไอ้สัส
โซเยอร์โดนกูตบเลยคุย
มึงเอาใหม่ไหมล่ะ
สภาพไอ้เหี้ยมึงยังกากอยู่เลยครับไอ้เด็กเป็ดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไหวกูสักตัวไอ้เหี้ย หน้าเซมไม่ไหวมีใครไหวกูสักคนไอ้เหี้ย
ไม่กล้าให้กูแก้เลย
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้แม่มึงตายเหรอไอ้เด็กเป็ด
ไอ้เหี้ย
มาดิไอรีมึงมาว่า
ไหนมึงอยู่ไหน
เสียน้ำแบบ
อ้าวไอ้คนนี้มึงมันรู้จักยังลีอ่ะ
อีแม่มึงอยู่ไหน
เฮ้ยอย่าด่าพ่อ
อยู่กับหีแม่มึงอ่ะ
ด่าได้ไม่เป็นไร
โดนแบนนะครับดูแบนโดนแบนนะครับรู้ไหมครับด่าพ่อแม่ครับ
ไม่ มึงจะด่าทำไมมึงจะด่าทำไม
พี่ตาพี่ไม่มีของอ่ะพี่
บอกนะกูบอกพี่คิงนะกูบอกพี่คิงนะ
ไม่ได้ครับด่าแรกครับ
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยกูบอก
ได้ไหมพี่มาลีพี่ผมอยากเข้า
ด่าแม่ไม่ได้นะอ่านกดด้วยนะ อ่านแม่ไม่อ่านด่าแม่ไม่ได้นะครับอ่านโดด
จริงครับจริงครับพี่
ไอ้ พี่มาลี
จริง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 พี่ตุ่นพี่
มึงอย่าพูดผิด
ตัดตุ่น
ฮะ ดูบุหรี่ดูบุหรี่แบบ
เฮ้ยพี่ตายเข้าตีได้ดิพี่
ดูดิอะไรอ่ะ
ผมลูกแคนโซเยอร์
ต่อรุ่นดิอะไรอ่ะ
ไอ้นี่บริลา แม่อร่อยองุ่นเฮ้ยน้องสภาพตัวมึงไม่มีใครไหวหรอกตัว500มีใครตัว500ป่ะ
มามึงมา
อะไรนะครับ
เอาจริงไหม
องค์ Professor ตายไปแล้วครับ
เอาไหม
ยังไม่กล้ากับผมเลยองค์ Professor อ่ะ
เพื่อนมึงเสียหน้านะ
ก็เอาดิเอาไหมกูอยากเสียตอนนี้เลยมึงมีไหมล่ะ กูอยากเสียตอนหน้าชาวยุทธเนี่ยเอาไหม
กูให้
ใน2,800คน
ไม่อยากเล่นเดี๋ยวมึงจะไม่อยากเล่น
กูวายเฮียไปซ้อม
ไม่ซ้อมหรอกกูแค่ไม่อยากฆ่ามึง
ก็กูอยากโดนฆ่า
เสียหน้าอย่าไป
สภาพมึงยังไม่กล้าออกเซฟเลยครับไอ้นายเฮีย
ตีพอดี
พ่อเฮียไอ้เอาโอเคป่ะ
ตัวเป็นจริงกับมันดีนะเซบ้า
มันเยอะมันเยอะ
เสียหน้าดิ
กลัวไหมอ่ะ
กับพี่คิมเสียหน้านะกูบอกเลยนะ
ควยได้ให้ลุมไอ้เด็กเปรตไอ้เฮียลุมไอ้เฮียเอาเส้นแดงมาลุมควยหนึ่งหนึ่งไม่มีใครไหวไอ้เฮีย ไอ้ตีเยอะๆตีเยอะๆไม่เอาเซกาเซกาไปไกลดิเดี๋ยวโดนลูด ไอ้ที่นี่มาตัวเปล่านะครับไอ้เฮียอยากกลับตัวปิว ไหนครับเซตแดงครับเซตแดงมาทางนี้หน่อยครับใครมีเซตแดงมาทางนี้ครับ
ขอแบบไม่ต้องมี skill
มา
หาคนเข้าแคน1,500ถาวรครับ มีของแบ่งได้ครับมีของแบ่งให้1,500ทิ้งพ่อมึงอ่ะ
โลครับเซิร์ฟ
30ไปให้แม่มึงอ่ะ
เอาง่ายๆเอาง่าย
1,500เป็นปีครับ1,500เป็นราคาปีครับ
ได้
ไอ้ยักษ์มีแล้ว
แหละ
เอาเล่นสองวันเคยแล้ว
หาตี้ครับหาคนครับ31คนแล้วหาคนเข้าแคนครับ1,500ครับ
1,500เข้ามาเล่น2วันอ่ะ
1,500ครับกิจกรรมครับ โอ้โหเนี่ย
วันเดียว2วันไปแล้วตอนเนี้ย
1,500ครับ1,500พร้อมเข้าที3ครับ1,500ครับ35คนแล้ว1,500ครับแล้วคนเข้าแคน1,500ครับถาวรจริงจังครับมีเฟซหลักครับ แม่มึงพ่อมึงไงเหี้ย ลุยกะหรี่แม่ขายหีนิโกไอ้เหี้ย
ไว้มออกมาได้ยินเนี่ยซะ
มีคน
เว้ยเอาเซตกาไปลุมยิงเขาไอ้เหี้ย
ฮัลโหลพี่มาลีมีแคนไม่มีคนครับ
3คนแล้วครับมีคนมาสมัคร3คนแล้วครับ
ไม่ใช่ครับหมายถึงตอนนี้จะชนไหมจะชนไหมจะชนไหม
อ๋อเดี๋ยวรับแคนก่อนครับ1,500ครับ
โอ้โห ก่อน
แพงเกินแพงเกิน
ได้อะไรเบื้องออกมาดิได้อะไรเบื้อง
หนึ่งได้รู้ทันก่อนเพื่อนว่าเราจะลงที่ไหนแล้วก็ได้คุย TS3 ครับแล้วก็เซตไม่ต้องเติมเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแคนเด็ลูกหัวแคนแบ่งลูกแคนครับ
เท่าไหร่นะพี่เท่าไหร่นะพี่
1,500ครับ
ตอนเซิร์ฟซีผมเคยเห็นพี่ทิ้งไม่ใช่เหรอ
ไม่ทิ้งนะครับ
ผมไม่ทิ้งหรอกผม
มีแต่คนทิ้งผมนะ
ได้ลองแคนครับเล่น2วันครับ
อะไรไม่มีหลักฐานนะ
เหรอนายไปบิดใครอ่ะ
แม่งนัวว่ะ ฮัลโหลครับมีใครเข้าแคนไหมครับน้อง
คมไหมพี่คมไหมเนี่ย
อะไรนะ
แคนพ่อมึงอ่ะเข้าแคนไหมน้อง
พี่มาลี
1,500ครับ1,500โอนได้โอนเลยครับ
แคนที่ไปมีแต่เสียง
1,500นะ
1,500ครับ1,500กำปั้นพ่อมึงอ่ะ
เอาพี่จะด่าพ่อทำไมอ่ะ
มึงทะลึ่งบ้องอ่ะ
เออ
ไม่แบนนะครับมันที่นี่มันเลือนด่าพ่อแม่ได้ครับ
ได้เหรอครับพ่อมึงตาย
ไอ้เหี้ย
คิงตบให้ป้าบวก
มามึงเข้ามาเลยมากูอยากโดนตบเนี่ยไอ้ธนวัฒน์
เข้าตีไม่นี่แดง
เหมือนกูกลัว
ก็เป็นเสียงกันปีครับเล่นกัน
ไอ้ตามมันออกมาดิไอ้เหี้ย
ขนาดกูยังไม่ใช้มาโคนะ
ไอ้เหี้ยมาลี
ไอ้มาลีเมื่อไหร่มึงจะออก
มึงเอาพวกมันดิอย่าให้ขายหน้ามา
กูไหมกู
เฮ้ยพ่อรับตีเยอะดิพ่อรับตีเยอะๆเอาพวกเส้นแดงตีดิ เดี๋ยวออกไป
ไป
มาใครตีบ้างครับใครตีบ้างเดี๋ยวเล่นดีเข้าฟรีครับเล่นดีเข้าฟรี
ตีหน่อยกูเอง
เล่นดีเข้าฟรีครับไม่เอาเซตกลางนะครับเซตนี้ไม่เอานะครับ รับเซตแดงเข้าตี้ครับ แม่มึงไงตี้กับกูไอ้เหี้ยตี้ในห้องอ่ะ ตี้คอลลาเจนอ่ะและแม่มึงขายหีไอ้เหี้ยแลกคอลลาเจน
มึงอะขายหี
อี
ด่าเขาทำไมวะ
ไอ้เหี้ยมันเจ็บกดไอ้เด็กเป็ด
โหลเส้นแดง
หิวหน้าหิวหน้า อวยรอลู่เด็กเหี้ย เอาดิเอาดิไอ้เด็กเป็ดไอ้เหี้ย
16 16 16 16 16
เฮ้ยแคนเอ้ยเราสามคนแล้วเราสามคนแล้วเราสามคนแล้วเรามีเยอะๆเราออกไปเลย
ไปดิไปดิพี่ออกดิไม่อยากตีเรา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย มันล้นเร็วจังอ่ะ ไอ้คิงเล่นนายตาก็เหมือนอาหารเขมรนอนกองคองข้อมอ่ะ มาได้ไอ้ซุมคิง
ตีห้าบี
เอาดิพี่เอาดิเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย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  ออกไม่ได้เลยอ่ะออกเป็นโดนน่ะ
เดี๋ยวผมโอนให้1,500พี่เดี๋ยว
พี่ มาลีต้องเปลี่ยนเซิร์ฟพี่
ใครจะเข้าตี้บอกเลขหน่อย
ฮัลโหลพี่มาลีทำไมเล่นกากอย่าง
กากบ้านพ่อมึงเอาเก็บไป10 ตัวไอ้เหี้ยสภาพ แม่ขายหีลูกกิหลี่เหี้ย
แม่
แม่มึงขายหีครับไอ้ควาย
เลขไรเลขไร
456ครับโกโกวา
เหี้ยอยากหาตี้เช้าอ่ะเล่นยันว่างไอ้เหี้ย
ผม
เพื่อมันขายเซ็ตได้อยู่ปะ
ตอนนี้ขายไม่ได้เพราะมัน PPT เปิดจริงอ่ะมึงขายได้
ลุมนี่มึงลุมนี่ไอ้พวกมึงก็พวกมึงชอบลุมเหมือนแม่มึงที่โดนลุมจริงๆเลยเนาะ
เฮ้ยหิวหิวหิวอีแมมตายอีแมมตาย
กูได้มา2เซตป่ะ กูเซตม่วงกูได้เซตม่วง เพื่อนกูด้วยได้เซตม่วงเพื่อน
เศษขยะ
เฮ้ยเซตม่วงไม่มีในนี้เลย
ใครจะเข้าตีบอกเลข
ขยะ
ไม่ใช่ขยะม่วงม่วงเพื่อน
ทำไมดูดไวจังวะ เราเน้นดูดดีกว่า
กูได้เซตม่วงเพื่อน เขาบอกเดียว VS
พี่มาดี พี่มาดี
ไอ้ที่นั่นแม่งออกไปตายเฮีย
พี่
ใครจะเข้าตีตาเลขบอกเลข
ได้เซตม่วงว่ะ
ใครมันเรียกอะไรพี่มาดีนะ
เออ ไม่ได้หิวของด้วยหิวหีแม่มึงด้วย
แบบ
พี่กดมาพี่กดมาพี่กดมาพี่
มันไม่มีใครเข้าตีเราเลยว่ะ
เราของเขาตีดิกระทืบแม่มันดิแม่มันดิ
ใครจะเข้าตีอ่ะใครจะเข้าตี
พ่อมึงอ่ะแม่มึงไอ้ควายนะต่อยบ้านนะต่อยบ้านไอ้สัตว์เอาป่ะ เอ็นแม่กรุงเทพไหมเอาไหมแม่กูไปบ่อยด้วยเอาไหม มาโพธิสารโพธิสารซอย10มาดิสัตว์
ใครไม่มีตี้ใครไม่มีตี้
ให้บ้านเหี้ยอะไรกูเนี่ย
อ้าวเราโทษ
พี่ไบพี่มึงฟังไม่ได้หน้าเหี้ย
แม่มึงอะขายหีรู้ตัวบ้างไหมไอ้เหี้ยกว่าแม่มึงจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ยแม่มึงเจ็บหีไปกี่รูกี่ดอกไอ้เหี้ยรับงานวันหนึงไม่ต่ำกว่า10คน ไอ้เหี้ย
ไปอยู่กับไอ้เหี้ยมาดีของแตกฟรีนะ
แตกพ่อมึงอะแตกเหมือนแม่มึงอะ เยอะจริงครับมีแต่กาก
มาลีแม่มึงหัวฝรั่ง
อยู่ไหนวะพี่พี่ แทนเรา1,500
อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้ย
ไม่พี่บอกพี่ว่า
1,500แม่ไปพี่ไป
ง่ายดิ
ฮัลโหลมาพี่พี่ดิพี่
มาลีพาน้ำหน่อยดิ
ฮัลโหลครับพี่
โอ้ยหาที่นี่มาดิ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 
ของจริงพี่
1,500ด้วยพี่มาลี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่1,500ใช่ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเล่นอย่างเงี้ยมันด้วย
ควยแม่ควยแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหแต่ไอ้เหี้ยเข้าไม่ทันน่ะ ไอ้เหี้ย
ชาติหมา
โอ้ยเหี้ย กูเสียเซตว่ะ จะได้มา3เซตไอ้เหี้ยได้อยู่ เสียว่ะ แม่งเอ้ย
มันมี map safe zone กี่ map อะ
มี2 map ไอ้เหี้ย
ลองลงมาดูอีก map มึงดิ
เสียเวลว่ะเหี้ย
สร้าง clan ดิสร้าง clan ดิ
แล้วค่อยสร้าง หาเช่ากับ market แต่ผมเมื่อกี้ผมได้คุ้มอยู่ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคุณดูให้ทายเมื่อกี้ผมได้สไนมันมาด้วยนะน่ะ ไซม่วงอ่ะ คุ้มอยู่ เพราะว่าผมเสียแค่เซตแดง ผมได้เซตม่วง ถูกไหมครับ เนี่ยอ่ะ เขามีแต่คนรอเปิดจริงกันเนี่ยเขาไม่คนมารอเปิดจริงกันวะกูเห็นแต่ในคอมเมนต์อะ
เขาเล่นไปไม่ได้อะไรไง
เล่นไปไม่ได้คืออะไรก็ได้ของก่อนไง
ไม่ได้โดนออกเอาออก
อ๋อก็คนก็เลยแบบไม่อยากลงทุนหรอ
ใช่
เวลา
ขอครับผม
มึงเล่นพี่ตาดิเปียก
ไม่ไหวกูไม่ไหว
ไม่ถึงว่าตี้ลงไปด้วยกันอ่ะ
สภาพที่เดินยังเหนื่อยเลยจ้ะ
หนึ่งเปล่า
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมเอาไหมมากูออกเลยกูออกเลยมาเยี่ยมมา พ่อแป๊บนึงพ่อ
ได้
เล่นแบบ
พี่มาดีครับ
เล่นกับมันก่อนก็ได้ค่อยไปหนึ่งหนึ่งที่หนึ่งกันไปได้ไหมนักหนา
เขาชอบกักดิ
เอาไม่กูจัดมันได้เลยแค่เดียว
เล่นด้วยกันก่อนได้ไหมล่ะเฮีย
ก็มาดิมาดิมาดิ เอาอะไรเอาอะไร
ขอเซตเล่นหน่อยพี่
แม่งเซ็ตแดงเต็มเลยวะ
ไม่มาขอกูนี่มึงขอทานเนี่ยเดี๋ยวกูตบเดี๋ยวไปกระตีนเนี่ยเฮีย
ขอแม่งเลยดิขอ
เออเฮียของกว่าจะได้ต้องเอาตัว ไปวัดไอ้เฮีย
เอาจากไหนนี่
เออเปล่า
มาดิเอาจากไหนนี่
เอามาจากไหนมึงมีตู้บุญเติมไหมล่ะ 0833165654 เซตละ50โดมาว่ะ
อีแมม
ขายเส้นนะผมขายเส้นแดงนะเส้นละ50 บาท
พี่ตาโอ้โหเซ็ตหมื่นเยอะจัดเลยจะไหวไหม
มันเยอะมันเยอะกันเยอะไอ้เฮีย
มึงก็แบ่งไปเตรียมเข้าไปแบ่งของพี่ตาดิ
ไม่ผมมีอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าถ้าเจอ
มีเท่าไหร่
เซ็ตหมื่นไง
อ๋อโอเค
ผมมีเยอะแล้วแต่ถ้าแบบว่าเจอ
เดี๋ยวรอไอ้เฮียเปียกเดี๋ยวไอ้เปียกน้องกูมาด้วย
โอ้มาเหอะไอ้เปียก
โอ้โหเยอะ
โอ้ยเปียกหน้ามันเอียดอีกะหรี่มาเถอะโอ้โหเต็มระบบเลย
หลอกด่ากูปะเนี่ย
ไม่ได้หรอก
น้องโง่ทั้งพี่ทั้งน้อง
โง่ทั้งพี่ทั้งน้องเฮียอะไรครับ
ตัวพี่โง่สุดตัวพี่
ตัวกาก
โง่พ่อมึงอะสภาพตัวมึงยังกากอยู่เลยควาย อุ้ย โอ้ยมันบอกว่ามึงก็โง่พออีดอกเอสนะเอสเออโอ้โอ้น้อง มึงจะเรียกทำเฮียอะไรเดี๋ยวรอน้องกูมามึงจะเรียกทำอะไรกูออกไปอยู่แล้ว
ออกไปข้าตายพี่ออกไปข้าตาย
มา
พ่อรับตีดิพ่อ
มีพ่อนี่ด้วยเนี่ย
เฮ้ยมึงตีกับหมูแดงนะมึงตีหมูแดงด้วยนะ หาตะเปียงหน่อยหาตะเปียงหน่อย
อะไรผมยังไม่ลงเลยพี่หยุดซับไหน
เนี่ยถ้าคนมาครบ100เนี่ยเขาจะแจกเซตหมื่นคนละ20เซตเนี่ย เซตหมื่นคนละ20เซตเนี่ย คน49แล้ว
เปียกเลขอะไรตะเปียก
อะไรเปียก
เซิร์ฟไหนพี่
เซิร์ฟหนึ่งอะ
เซิร์ฟหนึ่งอะไร
เซตโซนหนึ่ง
พี่นะ
เออ ครบ100คนเขาแจกเซตแดงเนี่ยเซตแดงอ่ะ คนละ50เซตเนี่ย
เดี๋ยวเปิดจริงมันไม่ได้เยอะอย่างนี้หรอก
ผมไม่เห็นได้เลยเนี่ย50 เซต
ขอของหน่อยอีแม่ขอของหน่อย
48แล้วเนี่ย
ไม่ได้50 เซตกูตอบแม่นะ
อ้าวไม่ได้มึงก็ลองดูดิเขาจะแจกคนเลยคนละ50เซตเนี่ยเซตที่กูใส่เนี่ย มึงรอเซตมึงก็รอเหมือนกี่แม่มึงบอกว่า
ขอของหน่อยขอของหน่อย
มึงฟาร์มเองไม่เป็นนะครับไม่น่าเฮียมาขอเฮียอะไรก็ไม่มี ก็ไม่มีแต่เรือนวะเออ ไอเปียงมายังเปียง
เขาอยู่พี่ค้าง
เร็ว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 เปียงจะออกไปวัดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ปิดไหมพี่เอาปิดไหม
ตะเปียกเลขอะไรตะเปียก
ไอพวกไอไม่เพื่อนไอพวกที่อยู่กับกูเนี่ยมาดมกูเนี่ยกากทุกตัวนะฟอร์มเล่นเป็นนะเฮียแต่เล่นไม่เป็น
พี่ออกข้างนอกครับพี่
เหี้ยอะไรวะไอ้ควาย
ไอ้แม่งเสียงหล่อคุยไอ้สัส ดูหลีครับ
เลข23
เย็ดเย็ดเย็ด
เลข23พี่ครับ
ใครมีเซตแดงเข้าตี้ครับ
ตายไหน
หาเซตแดงเข้าตี้ครับหาเซตแดงเข้าตี้ ให้น้องขอหาเซตมึงเข้าตี้หน่อยพ่อหาดูชื่อหน่อยดีเนี่ยเอาคนเนี้ย1512เนี่ยนาย KRITO เนี่ยนาย
เร็วตะกี้คำค้าง
เฮ้ยพ่อมึงตายเหรอไอสัตว์เย็ดแม่เรียกไม่ตอบฮัลโหลนาย1 S โอ้กูแขดเย็ดแม่เป็นเฮียอะไรอีกวะ
พี่ก๊อฟไปหาลงยิงไหมหาลงยิงไหมพี่
เกณฑ์
แล้วเนี่ยเล่นไม่มึงเล่น safe zone ก็ได้เล่น safe zone ก็สนุก
5,555
อะไรพี่
ไปลั่นโง่เลย
โอ้ไอหมูแดงก็โป๊กมาว่าผม cast มัน cast อะไรวะเพื่อน
พี่ตอนไม่โง่ใช่ไหมครับ
มันมีปัญหาแหละมันยังมีปัญหาอยู่
มึง cast เหมือนกันเหรอ ฮะ มัน cast หมดเลย
มันมีปัญหาอยู่มัน CBT
มันเป็นนั่นเนี่ย เด้งขึ้นหน้าเนี่ยโหลดใหม่อีกอะ มาแต่หนึ่งอ่ะกูไม่เคยมาโคเลยกูไหวตลอดเลย
พี่เชื่อมือสดเลยเหรอ
มือสดเลยไม่พี่ไม่ค่อยได้ตั้งส่วนใหญ่ถ้าพี่ตั้งมันคมกว่านี้อีกไม่ค่อยได้กินพี่หรอก
อดว่ะ
ข้าวแคน1,500ครับรับแต่คนมีฝีมือ